รือจะชงเครื่องดื่มเพียงแค่ 1 แก้วก็ได้ค่ะ ก่อนชงชาให้หมุน MokaPot ทั้ง 3 ส่วนออกมาก่อนนะคะ ส่วนของถ้วยกรองจะอยู่ตรงนี้นะคะ MokaPot จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นส่วนนะคะ ส่วนบนจะเอาไว้สำหรับรองรับเบสชา กาแฟที่ไหลขึ้นมาค่ะ และส่วนล่างตรงนี้นะคะ จะเอาไว้สำหรับเติมน้ำค่ะ ชิ้นสุดท้ายก็คือถ้วยกรองค่ะ เอาไว้สำหรับใส่ผงชากาแฟค่ะ KAMYUI ต้องการชงชาดื่มเพียงแค่ 1 แก้ว จะเติมน้ำลงไปเพียงแค่ 150 ml นะคะ เทน้ำที่ตวงไว้ลงไปในหม้อต้มได้เลยค่ะ น้ำที่เทลงมานะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าต้องการชงกาแฟหรือชงชาดื่ม 2 แก้ว ให้เติมน้ำลงไปที่ 300 ml หรือไม่ควรเติมเกินระดับวาล์วตรงนี้นะคะ เมื่อเติมน้ำลงไปแล้วให้วางกรวยกรองกาแฟลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ KAMYUI ก็จะเทผงชาลงไปค่ะ